ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเธอเป็นถึงทายาทร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังที่เยาวราชเลยนะคะ นั่นก็คือชื่อร้านยูลูกชิ้นปลาซึ่งหลาย ๆ คนคุ้นแน่นอนใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานี่ต้องยูลูกชิ้นปลาเท่านั้นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เธอเนี่ยได้พัฒนาต่อยอดนะคะ มาเป็นทั้งนักวิจัย เป็นทั้งนักธุรกิจค่ะ คนอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะคลั่งรักแต่น้องยูของเรานะคะ เป็นเด็กที่คลั่งงานแล้วก็ hyper มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับเหรียญทองมามากกว่า 20 เหรียญทองระดับโลก UNC Calcium ค่ะ
วันนี้พบกันเลยนะครับกับแขกรับเชิญของเราคุณยูครับสวัสดีครับคุณยู
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
คุณยูนะฮะเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวขอชื่อแขกนิดนึงน้องมิ้น น้องมิ้น
คุณยูดรเกยูนโชคล้ำเลิศค่ะ
<laughs> นี่คือผลงานนะฮะจากการวิจัย
ค่ะใช่ค่ะ
กวาดรางวัลอะไรมาบ้างดีกว่า
คือจริงๆก็เอาล่าสุดดีกว่าค่ะ ล่าสุดก็คือเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเราได้รับเหรียญทองค่ะ ก็คือที่ลอนดอนค่ะ ก็เป็น
ค่ะ
เหมือนกับว่าเรา เป็นตัวแทนประเทศไทยอะนะคะ ก็คือได้รับเลือกไปนะคะ แล้วก็ไปแข่งขันค่ะ เราก็ได้รับ4เหรียญทองระดับโลกมาค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
จำได้ปีที่แล้วคุณยูก็มาออกรายการ The People Show
ค่ะ
นะฮะตอนนั้นก็บอกโอ้โหตะเวนแข่ง
ค่ะ
ล่ารางวัลเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
แล้วก็ปีที่แล้วก็ยังแข่งต่อเนื่องไม่หยุดนะฮะ
ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่า โควิดไง <chuckles> แล้วเราก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนมีเวลาศึกษาแล้วก็วิจัยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเองก็คือเราคิดว่าเฮ้ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันได้รางวัลแล้วฉันน่าจะหยุดแต่ในความรู้สึกของยูคือเราจะหยุดทำไมอะก็ในเมื่อเราอยากรู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันดียังไงเราก็เลยต้องเหมือนแข่งไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าที่เราแข่งเนี่ยเหมือนเราแข่งในนามประเทศด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแข่งไปเรื่อยๆค่ะจริงๆปีที่แล้วเราได้มา9รางวัลนะคะ
ค่ะ
โอ้โ
โอ้โฮ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้ที่เมืองไทยเลยนะคะแล้วเราก็เหมือนกับเราได้รับรางวัลมาเรื่อยๆเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันนอกจากที่ว่าเราจะได้ตัวแคลเซียมเองเนี่ยค่ะคือเราได้ทุกตัวด้วยค่ะแล้วก็เอาหลายๆตัวเนี่ยไปต่อยอดและพัฒนาต่อเนื่องค่ะ
ห
อืม
เอาตัวหลักๆของ UNC ที่แบรนด์คุณยูพัฒนาขึ้นมาเอาตัวพระเอกคือแคลเซียมก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าต่อยอดมาจากธุรกิจครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำลูกชิ้นปลายูที่เยาวราช
ค่ะใช่ค่ะ
แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเห็นบอกว่าใช้ปลาเป็นวัตถุดิบจำนวนมากเลยกิโลนะฮะต่อวัน
ใช่ค่ะ ก็ประมาณสัก3-4ตันต่อวันค่ะ
3-4 ตันต่อวัน
ค่ะ
เพื่อ
ขายดีแค่ไหนคุณคิดเอาคุณเป้
<chuckles>
ใช้ปลาสดเพื่อมาทำลูกชิ้นปลา
คุณภาพ สดๆ
ใช่ค่ะก็
ขายที่เยาวราช
ค่ะเป็นปลาทะเลน้ำลึกค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เหลืออยู่จากการทำลูกชิ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เหมือน ตอนก่อนหน้านี้ค่ะจะมีพี่โอ๋จะรู้เพราะว่ามีญี่ปุ่นเนี่ยมาขอซื้อหนัง
อืม
ค่ะใช่
ปลาอยู่แล้วถ้าเกิดใครไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีหนังปลา
อืม
เราก็เลยคิดว่าตอนนั้นน่ะที่เขามาขอซื้อหนังปลาไปทำตอนนั้นน่ะ20 ปีที่แล้ว
ครับ
น้อยคนมากที่จะรู้จักคำว่าคอลลาเจน
ใช่
ใช่ป่ะ20 กว่าปีที่แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยตอนนั้นเองเนี่ยคอลลาเจนยังไม่ดังแล้วพอมาถึงยุคเราที่เราบอกว่าเราได้ทุนมาเนี่ยเราคิดเลยโอ้โหทำไมคนญี่ปุ่นก็ทำได้เนาะแล้วเราจะสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ไทยยังไงได้บ้างตอนนั้นเองค่ะเราก็เหมือนไปเป็นวิทยากรค่ะของหอการค้านะคะร่วมกับทางสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติพูดเองเราก็อยากได้ทุนเองพอเราพูดเองปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะละเดี๋ยวเราจะขอทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะมาเพราะแล้วก็ทีนี้เองค่ะเราก็ได้รับทุนวิจัยเพื่อที่จะมาต่อยอดจากการทำตัวก้างปลาเนี่ยค่ะทำมาเป็นแคลเซียมค่ะเพราะนักวิจัยบอกว่าเฮ้ยยูจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำให้มัน top form ได้เลยนะเพราะมันสามารถดูดซึมได้ดีดีมากกว่าฟอร์มอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำต่อเนื่องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมนี่คือบรรยากาศที่ร้านใน
อืม
ค่ะ
ช่วงก่อนโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะเห็นว่าคนเนี่ยเยอะมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ หลังจากที่ไปขอทุนแล้วก็ ได้รับรางวัลมามากมายเลยเนี่ยแล้วเห็นว่าเอามาใช้งานจริงเอามาทดลองจริงด้วยซึ่งไม่ใช่ได้เฉพาะแค่รางวัลเหรียญทองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดียวนะพอมาใช้จริงเนี่ยคน
ค่ะ
feedback ค่อนข้างดีเลยใช่ไหมครับคุณยูครับ
ค่ะก็ตอนนั้นนะคะพอหลังจากที่เราได้รับทุนเนาะเราก็คิดเรายังคุยกับพี่โออยู่เลยเฮ้ยยูไม่แน่ใจว่าตัวยูเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนกับพอเรารู้ว่าพอคำว่าแคลเซียมปุ๊บมันคือกระดูกที่แข็งแรงเราก็เลยเหมือนตั้งใจแล้วว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ เหมือนผลวิจัยอ่ะบอกว่าสิ่งนี้มันสามารถดูดซึมได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงเราก็เลยคิดว่าเอาอย่างนั้นป๊าป๊ามาม้าเราเนี่ยก็อยากให้เขาได้ทานก่อนเลยเพราะอยากทำให้ป๊าป๊ามาม้าเนี่ยหายนะคะเหมือนกับเขามีอาการทางด้านกระดูกอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเอามาให้ป๊าป๊ามาม้ากินก่อนจากนั้นเองค่ะที่พี่เป้ถามว่าเฮ้ยเราไปเนี่ยเราไปวางไว้ที่ไหนเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ก่อนที่เราจะได้รับก่อนที่เราจะปิดทุนน่ะมันต้องเอา ผลิตภัณฑ์เนี่ยไปวางไว้ที่ใดที่หนึ่งนะคะเพื่อที่พิสูจน์ว่าเฮ้ยสิ่งนั้นเนี่ยมันโอเคจริงๆเราก็เลยเอาไปวางไว้ที่ไปที่เซเว่นงาน Seven Innovation Award ปรากฏว่า300กระปุกค่ะขายหมดภายในแบบ2ชั่วโมง
โอ้โฮ
อื
ใช่ค่ะจริงๆเราฟังดูแล้วดูแบบเฮ้ยภูมิใจเนอะอะไรเงี้ยแต่ความ
ม
เออ
จริงแล้วเนี่ยค่ะก็คือมีเพื่อนช่วยกันซื้อด้วยเพราะเขาอยากให้เราออกไปซิ่ง
อานั่น
<laughs> ออกไปซิ่งกับเขาแล้วก็ทีเนี้ยค่ะก็นอกจากเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็จะมีลูกค้าจริงๆมาทีเนี้ยลูกค้าก็เดินมาถามไถ่เรื่อยๆที่หน้าร้านร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเด็กก็แบบเจครับเจขายอะไรเซียมเซียมเหรอครับมีคนมาถามเยอะเหลือเกินแล้วก็ขายต่อไปเรื่อยๆจนเราไม่รู้เราก็ใช้ทุนไปเรื่อยๆใช้ทุนวิจัยไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราส่งให้กับทางมหาลัยเขาทำจนเขาบอกว่าเฮ้ยยูนี่มันเริ่มเป็น
อือๆๆ
commercial แล้วนะมันไม่ใช่งานวิจัยเล็กๆแล้วนะเพราะว่ายูทำต่อเนื่องจนกระทั่งตอนนี้มหาลัยจะเป็นแพรปลายแล้วช่วยทำโรงงานสักทีหนึ่ง <laughs> เราก็เลยโอเคก็เลยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์อะค่ะก็มอบทุนให้แต่ทำโรงงานอีก
โอ้โ
แต่ก่อน
ค่ะ
ฮ
ถ้าจะทำเนี่ยเราคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำจริงๆเนี่ยคือเรามีความรับผิดชอบหมายถึงว่านอกจากร้านลูกชิ้นปลาเราต้องมาช่วยธุรกิจที่บ้านดูแลด้วยใช่ไหมในการขยายตลาดทำลูกชิ้นน่ะเราคิดแล้วว่าเฮ้ยมันจะดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยทางที่เราคิดว่ามันดีอยู่มันดีจริงหรือเปล่าทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เขาเลยบอกว่าเอางี้
ค่ะ
ไปแข่งเลยที่เดี๋ยวให้ส่งเป็นตัวแทนประเทศไปเลยไปแข่งแบบว่าเหมือนให้ทุนไปแข่งเลย
อืม
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าของยูดีจริงเพราะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเราพูฟแล้วว่ามันแน่นอนจริงไหนลองไปแข่งเลยส่งไปแข่งเลย
อืม
เล่าบรรยากาศหน่อยได้ไหมคะว่าตอนไปแข่งเป็นยังไงบ้างครั้งแรก
อ๋อตอนนั้นนะคะที่ไปแข่งอะค่ะเรารู้สึกว่าที่เราเป็นนักแข่งมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่างานแข่งตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่าตอนนั้นเองอะค่ะก็คือมันบรรยากาศเนี่ยคือเราตื่นเต้นเนาะไม่เคยไปแข่งเนาะตอนนั้นแล้วทีเนี้ยค่ะคือ ตอนที่มีเสียงบรรเลงเพลงชาติอะมันคือใช่เลยอะมันคือแบบแล้วมีธงโบกแบบ
อืม
Thailand Thailand นี่คือแบบโอ้แบบรู้สึกดีมากแล้วตอนที่ประกาศคำว่าแบบ ไทยแลนด์แบบว่าได้ Gold Award นี่คือแบบ
อืม
ทุกคนดีใจอะแบบว่าคนที่เป็นคนไทยดีใจเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ครับ
<tsk> คือคนไทยอะเก่งแล้วคนไทยอะมีดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนกับอยากจะให้โลกรู้ว่าคนไทยเนี่ยมีดีก็เลยทำไปเรื่อยๆอะ
ฟังแล้วแบบขนลุกเลยอะ
อืมเวที
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แบบน่าภูมิใจ
ไหนนะครับครั้งแรก
ตอนนั้นจะเป็นโปแลนด์แล้วก็เยอรมันค่ะ
มาก
โปแลนด์เยอรมันเขาประกวดกันยังไงครับหมายถึงว่านวัตกรรมผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ ใช่ก็ไป pitching แข่งกันเลยนะคะแล้วก็จะมีแบบว่ามีพวก
อืม
เขาเรียกว่าแบบเป็นเหมือนเป็นนักวิจัยอะมา pitching ว่าแบบว่าคุณดียังไงแล้วคุณคิดว่ามันจะสู้ใช่มันจะสู้ยังไงใช่มันสู้กันแบบทั่วโลกอะค่ะมากกว่า30-40ประเทศเงี้ย
อืม จากทั่วโลกเลยนะ ใช่ไหม ซึ่งไม่ใช่เฉพาะแคลเซียมอย่างเดียวคือเขาคิดอะไรได้เขามีนวัตกรรมอะไรเขาก็มาประกวดมาแข่งกันเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ด้วยค่ะแล้วก็จะมีแต่ในส่วนของแคลเซียมเนี่ยคือแต่ละคนแต่ละประเทศเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วใช่เปล่าคะแล้วเขาก็ต้องมาถามว่าอ้าวแล้วทำไมคุณถึงไม่เหมือนชาวบ้านล่ะเพราะอะไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีคำตอบให้เขาว่าอ๋อของเราเนี่ยมันเป็นแคลเซียมที่สามารถดูดซึมได้ดีแล้วฟอร์มใกล้เคียงกับกระดูกมนุษย์ใช่แล้วเราก็มีผลรับรองนะอย่างงู้นอย่างงี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าในส่วนของงานที่จุฬาเนี่ยค่ะก็คือมีผลรับรองมาด้วยว่าเราเนี่ยสามารถดูดซึมได้ในระดับของเซลล์อย่างเงี้ยค่ะเราต้องเอามาสู้กันถึงขนาดนั้นน่ะ
เออ อืม โอ้โฮ <chuckles>
ควักผลวิจัยออกมาแล้วก็สู้กัน2วันนะคะ
อืม
ไม่ได้สู้กันวันเดียว2วัน <chuckles> หมายถึงว่าวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็สู้กันอีกอย่างเงี้ยค่ะก็คือหมายถึงว่าสู้2วันแล้วก็ถึงจะประกาศผลเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ซึ่งเราที่1เลย
ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
โอ้โฮนี่ท่านผู้ชม
อืม
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
เห็น ถึงบอกว่าน่าภาคภูมิใจแทนคน
<chuckles>
ใช่
ไทย
ค่ะ
มากค่ะ
นะครับ
แล้วก็ทีเนี้ยค่ะก็คือเมื่อกี้ถามว่าเอ้ยทำไมเราถึงทำต่อไปเรื่อยๆมันมีกำลังใจค่ะเพราะว่า
อืม
พอหลังจากที่เหมือนเราขายต่อไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยค่ะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก่อน ที่ถามที่ปีที่แล้วที่ยูมาเนี่ยค่ะก็คือตอนนั้นเองอะค่ะเราได้รับเป็นสุดยอดนวัตกรรมแห่งชาติเนาะเมื่อได้รับรางวัลมานะตอนนั้นก็เลยหลังจากนั้นเองอะค่ะก็เลยเหมือนทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะก็ว่าง่ายๆก็คือเริ่มต้นจาก ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้อาป๊าอาม้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยรับประทานแล้วก็ได้ผลดีเกินคาดซึ่งจริงๆแล้วคุณเป้โอไม่อยากจะบอกเลย
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นมาเราก็เอาไปให้คุณแม่เรารับประทานเหมือนกัน
เออเป็นยังไงครับ
แล้วคุณแม่เราก็รู้สึกดีขึ้น
ครับ
รู้สึกว่าแบบ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บหรือปวดเปิดอะไรเงี้ยเขาก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ
อืมคือแคลเซียมตัวนี้มันจะไปช่วยข้อเข่า
อืม
ใช่ค่ะ
โดยตรงเลยใช่ไหมกระดูกด้วยไหมครับ
ก็จริงๆแล้วคือแคลเซียมเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า1ใน3ของผู้หญิงแล้วก็1ใน5ของผู้ชายเนี่ยเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วก็โรคกระดูกเสื่อมหรือว่ามีปัญหาทั้งเรื่องเกี่ยวกับกระดูกอยู่แล้วพอเราอายุหลังจาก60ปีขึ้นไปแต่เราเนี่ยต้องเหมือนกับบำรุงตั้งแต่อายุ30เพราะว่ากระดูกของเรามันก็เหมือนกระปุกออมสินนะคะเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเติมไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะจะดีแล้วคือเขาเนี่ยก็คือจะเริ่มใช้เริ่ม
อืม
burn หรือว่าเริ่มเขาเรียกเริ่มเสื่อมตั้งแต่อายุ30ปีขึ้นไปอะค่ะแล้วพอหลังจาก30เนี่ยเราก็จะมีปัญหาแล้วผู้หญิงอาจจะแบบเฮ้ยทำไมฉันสระผมแล้วเล็บหักง่าย
อืม
นะคะหรือว่า เดินไปทำไมออกกำลังกายแค่นี้ทำไมถึงปวดเข่าหรือว่าทำไมถึงดังเสียงดังก๊อบแก๊บหรือว่าชาบางคนชาตามตัวมีลูกหรือว่าหลังจากคลอดลูกแล้วอาจจะเห็นว่า
ค่ะ
วันนี้เราเจอกันอยู่แค่ค่ะอีกปีนึงทำไมฉันก็เจอคนนี้ทำไมคนนี้เขาเตี้ยลงปะวะอะไรเงี้ย
อืมๆ
มันจะมี feeling อย่างนั้นว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป ในสรีระของเขาหรือว่าแม้กระทั่งแบบอาการที่แบบฟันเนี่ยจะมาตอนอายุประมาณ40ว่าเฮ้ยฟันเนี่ยเฮ้ยทำไม มันฟันมันไม่แน่นหรือบางคนแบบเสียวฟันง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะฟันก็คือกระดูกอะค่ะอันนี้ก็เป็น เหมือนกระดูกของคนเรามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยเราก็เลยตัวฟอร์มแคลเซียมของเราเนี่ยมันก็สามารถที่จะเหมือนพอทานแล้วเนี่ยค่ะอย่างที่พี่โอบอกว่าพี่โอทานเนี่ยอย่างสมัยก่อนพี่โอโทรมาหาอยู่เนี่ยเรื่องว่าเฮ้ยทำไม กินแล้วง่วงนอนจังเลยตอนเช้าเพราะจริงๆเนี่ยคนที่ขาดแคลเซียมเนี่ยก็จะทำให้นอนไม่หลับเช่นเดียวกัน
อา
อืม
เนี่ยทีเนี้ยยุก็เลยบอกว่าพี่โอที่พี่โอโทรมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ที่เป็นโรคนอนไม่หลับเสร็จแล้วยูก็บอกลองทานก็พอลองทานเสร็จ
โอ้ ค่ะ
ยูพี่กินตอนเช้าแล้วพี่ง่วงมากทำไมพี่ง่วงทั้งวันอืม
ยุก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นพี่เปลี่ยนมาทานตอนคืนแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าทานตอนคืนแล้วคนก็เลยบอกต่อว่าเอ้ยเหมือนเออจริงๆด้วยเนอะแร่ธาตุแคลเซียมเนี่ยมันสำคัญมันทำให้นอนหลับง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้ไม่น่าเชื่อแคลเซียมมีผลต่อการนอนหลับด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เรียกว่าเป็นตัวชูโรงนะครับคือแคลเซียมนะครับมีการต่อยอดขยายในการวิจัยคิดค้นเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคุณยูครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก็คือหลังจากนั้นเองค่ะเราก็เริ่มทำ clinical trial ร่วมกับทางจุฬานะคะแล้วก็ในส่วนของตัวแคลเซียมเองเนี่ยค่ะเราก็มีความแตกต่างตรงที่ว่าเราไม่ทำให้เกิดอาการท้องผูกแล้วก็ท้องอืดเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยจะกังวลเรื่องการสะสมนะคะว่าเฮ้ยเราจะสะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีใบ
อืม
cer เลยนะคะจากทางจุฬาว่าเฮ้ยเราเนี่ยก็คือเหมือนกับไม่มีสารตกค้างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ภาคภูมิใจมากๆเลยนะที่ร่วมกับทางจุฬาค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้ถามถึงเรื่องว่าแล้วในตัวอื่นใช่ไหมคะก็
ต่อยอด อืม
ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่ายุอะค่ะถ้าเราเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ย ไปแข่งมานะคะแล้วเราแข่งเนี่ยเราก็จะหนีบไปทุกตัวเพราะเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีที่สุดหรือยังเราถึง
อืม
อืม
ทำต่อไปเรื่อยๆก็คือทุกตัวที่อยู่ณที่นี้ค่ะที่เราอยู่เนี่ยก็มีในส่วนของการที่เราได้รับรางวัลหมดเลยทุกตัวนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะที่ยุ้ยกำลังจะพูดถึงเนี่ยค่ะก็คือตัว UNC AWA ค่ะซึ่งตัว UNC AWA เนี่ยความคูลของเขาค่ะก็คือเวลาคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นน่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีชอบคัน
อา
อาการคันเนี่ยคันตามข้อพับอะไรเงี้ยก็คือความแห้งเนี่ยหรือเวลาที่เราออกแดดเนี่ยเรารู้สึกว่าทำไมตอนเด็กๆฉัน
ครับ
ขาวง่ายเวลาไปทะเลแล้วเฮ้ยทำไมมันโอเคมันคล้ำแหละแต่มันเ
อืม
แป๊บเดียวก็ขาวแล้ว
ดี๋ยวแป๊บเดียวก็ขาวแล้วเราจะดิ้นว่าเวลาเราไปเด็กเราไปเด็กๆเราไปทะเลเอ้ยแป๊บเดียวก็ขาวเราคิดมากนู่นนี่นั่นแต่ทำไมพอเราอายุมากขึ้นทำไมมันคล้ำแล้วคล้ำเลยหรือว่าทำไมมันคล้ำนานจังแล้วเมื่อไหร่มันจะแบบ
ใช่
recover อย่างเงี้ยค่ะก็คือจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยค่ะมันมาจากการที่อาการว่าผิวเรามันแห้งนะคะแล้วก็ผิวเราเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเหมือนไม่อิ่มน้ำอย่างเงี้ยค่ะการที่เราทานตัวเนี้ยค่ะมันเหมือนรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำตอบเกี่ยวกับผิวอะค่ะหรือเรียกว่าเป็นราชินีของผิวเลยนะคะชุดนี้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นชุด
ค่ะ
Pre-wedding เลยค่ะ
อืม
อืม
UNC AWA ใช่ไหมครับคือมันข้างในมันมีอะไรไหมครับพวกคอลลาเจนหรือพวกอะไรครับที่ไปช่วยบำรุงผิวบ้างอะครับ
คือตัวนี้ค่ะเราได้ลิขสิทธิ์มานะคะจากญี่ปุ่นแล้วก็มีตัว astaxanthin นะคะซึ่งเราได้ลิขสิทธิ์มาจาก Astareal นะคะแล้วก็มี Q10 นะคะซึ่ง Q10 เราก็แปลงเป็น Q40 นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากทับทิมนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะที่รวมลงไปเนี่ยค่ะมีทั้ง ceramide มีทั้งวิตามินซีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตัว astaxanthin เนี่ยคือเขาให้ประสิทธิภาพวิตามินซีมากกว่าวิตามินซีเนี่ยประมาณ 6,000 เท่า
อืม
ถ้าเทียบกันนะคะแล้วก็มากกว่า
อืม
Q10 ประมาณ 40 เท่านะคะแล้วก็ตัว ceramide ที่เราผสมอยู่เนี่ยค่ะมันเหมือนการเติมน้ำให้กับผิวนะคะแล้วก็ตัวมะขามป้อมเราก็รู้ดีอยู่แล้วค่ะว่ามันมีวิตามินซีค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ
ก็รวบรวมเหมือนรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิวต้องการไว้ในแคปซูลเดียวค่ะ
อ๋อ ครับคือโจทย์เราตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ช่วยบำรุงผิวนะฮะก็ไปดูทีละตัวแล้วว่าตัวไหนที่ช่วยผิวบ้างทีนี้
ใช่ค่ะ
อืม
เอามาสกัดแล้วก็มารวมกันเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
UNC AWA
ค่ะค่ะ
อืม
อืม ก็นอกจาก UNC AWA แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
ก็จริงๆแล้ววันนี้นะคะที่นำมาฝากกันนะคะก็มีอย่างที่บอกค่ะก็มีตัว UNC AWA นะคะแล้วก็มีตัวนูทาซีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนูทาซีเนี่ยค่ะวันนี้ค่ะเราก็เอามาฝากเป็นชุดเลยนะคะเป็นชุดโปรโมชั่นเลยนะคะก็คือวันนี้ค่ะที่เรามาฝากกันนะคะก็จะเป็นมีแคลเซียม1นะคะแล้วก็เอวา3นะคะแล้วก็นูทาซี1นะแถมยังไม่พอพี่โอ
อืม ครับ
นี่
กระเป๋าสุดสวยนะคะ
อุ๊ยกระเป๋าสวยมาก
ค่ะ
นี่ค่ะซูมกระเป๋าหน่อยได้ไหมคะ นี
อืม
ค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่พูดถึงตัวขออนุญาตเล่าเรื่องของเอวาให้ฟังอีกนิดนึงนะคะก็คือ
ค่ะ
บางคนนะคะเหมือนทานไปแล้วเนี่ยค่ะผลข้างเคียงของเขาเขาบอกว่าเฮ้ยยูเขาแปลกประหลาดมากที่เขาทานแล้วเนี่ยตอนนี้คือเขาไม่ต้องทาครีมเลยโอ้โหมันเหมือนกับว่าพอแบบบางทีลืมทาครีมแล้วรู้สึกได้เลยว่าผิวมันชุ่มชื้นน่ะรู้สึกว่าเอ้ยผิวมันดีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลืมทากันแดดแล้วบางทีก็ไม่แสบด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะอ่ะวันนี้ไหนๆคุณยุมารายการ
คือ
The People Show ผมขออย่างนี้เอาตัวที่คุณยุเอาไปประกวดในต่างประเทศแล้วได้รับรางวัลเนี่ยคุณยุจัดเซตมาให้เลยใช่ไหมฮะวันเนี้ย
ค่ะใช่เลยค่ะวันนี้นะคะยุก็มี UNC Calcium 1นะคะแล้วก็ AVA 3นะคะแล้วก็ Nutra C 1กล่องค่ะทั้งหมดนี้เลยนะคะที่หน้าจอนะคะแล้วก็มีกระเป๋าที่แสนจะน่ารักนะคะจากราคานะคะ
อืม
4,060 บาทนะคะวันนี้นะคะเหลือเพียง 1,990 บาทค่ะแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่เบอร์ 021054888 นะคะหรือ @line unc.health หรือ Facebook unc.health นะคะก็ติดต่อมาตอนนี้นะคะ1สาย100สายแรกเท่านั้นนะคะ
ส่งฟรีด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับเซตนี้เราทานได้นานเท่าไหร่ฮะคุณยุฮะ
ก็โอ้โหก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะคือถ้าแบบว่าก็คือประมาณถ้าจะเอาเร่งรัดเนี่ยค่ะก็คือ1เดือนนะคะก็จะเห็นผลแล้วว่าว่าเราแบบกระดูกแบบว่ามีความรู้สึกดีขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคะผิวพรรณก็สดใสมากขึ้นนะคะ
อ๋อ อืม
ย้ำกันอีกครั้งนะมีอะไรบ้างนะคะ
มีแคลเซียม1นะคะแล้วก็เอวา3นะคะแล้วก็นูทาซี1นะคะแล้วก็ตัวกระเป๋า1ค่ะ
ค่ะได้กระเป๋าหมีด้วยราคา
กระเป๋ามี ราคานะคะจาก 4,060 บาทนะคะเหลือเพียง 1,990 บาทนะคะแล้วก็ติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะหรือโทรมาที่ 021054888 นะคะ @unc.health ค่ะ
ก็ติดต่อได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณยุด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ